สวัสดีครับ ช่างเล็ก piano ninechang วันนี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน หัวค้อนเปียโนกัน ในกรณีที่ มี หลายคนนะครับถามเข้ามาในเพจนะครับว่าเราจะเปลี่ยนหัวค้อนเปียโนได้อย่างไรกันบ้างและมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ใช้ในการเปลี่ยนหัวค้อนอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยนหัวค้อนกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับหัวค้อนเปียโนกันก่อนนะครับว่าไอหัวค้อนเปียโนเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรแบ่งเกรดอย่างไรบ้าง แล้วก็ที่ขายในท้องตลาดเนี่ยเราซื้อมาเปลี่ยนเองได้ไหม หรือว่า เราต้องให้ช่างทำ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันมารูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ เรามาดูส่วนประกอบของหัวค้อนกันนะครับว่าในหัวค้อนเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างส่วนประกอบที่เป็นไม้ ส่วนประกอบที่เป็นขนแกะ และส่วนประกอบที่เป็นขนแกะที่อยู่ด้านใน ส่วนประกอบที่เป็นไม้เนี่ยในเปียโนเนี่ยส่วนใหญ่ไม้ที่นำมาทำหัวค้อนเปียโนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ ไม้เมเปิล ไม้ฮอร์นบีม ไม้วอลนัท และไม้มะฮอกกานี ส่วนไม้เมเปิลเนี่ยก็จะทำหัวค้อน ทั่วๆไป นะครับสีของเมเปิลเนี่ยจะออกเป็นสีขาวนวลๆหน่อย ส่วน ฮอร์นบีมเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้น วอลนัทก็จะเข้มเข้าไปอีกเป็นสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลเกือบๆแก่ๆแล้วล่ะ ส่วนมะฮอกกานีเนี่ยสีน้ำตาลเข้ม เมเปิลราคาถูกสุดสำหรับ หัวค้อนนะครับ มะฮอกกานีแพงสุด สำหรับ ไม้ที่เอามาทำเป็นหัวค้อนเปียโน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนแกะด้วยว่าขนแกะที่นำมา คู่กับไม้แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นขนแกะประเภทไหน เวลาที่แกะเนี่ยมันได้อายุในการตัดขนเขาก็จะนำแกะเนี่ยไปตัดขน ขนแรกของแกะเลยที่ถูกตัดออกมาเนี่ย ขนแกะเหล่านี้จะถือว่าเป็นการตัดขนครั้งแรก ก็จะเอาไปทำเป็นหัวค้อนประเภทพรีเมียม เนื่องจากขนแกะที่ได้เนี่ยมันจะเป็นขนแกะที่นุ่ม มีความละเอียด แต่เมื่อแกะเนี่ยมันถูกตัดขนไปแล้วเนี่ยขนที่มันงอกใหม่ออกมาเนี่ยขนแกะที่ได้ครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะมีความแข็งขึ้น ไม่เหมือนขนแกะครั้งแรกนะครับที่ตัดออกมาจากตัวแกะ ขนแกะเหล่านี้ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครับมันก็จะถูกนำไปทำหัวค้อนชนิดที่ลดหลั่นลงไปเป็นอีกเกรดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นอยู่ในหัวค้อนเปียโนนะครับก็คืออันนี้ อ่าผมเมื่อก่อนเนี้ยผมผมจะเรียกมันว่าแม็กยิง อ่ายิงยิงเพื่ออะไรยิงเพื่อไม่ให้หัวค้อนเนี่ย เมื่อกาวมันหมดอายุเนี่ยมันแยกออกจากกัน แต่ชื่อมันก็มีนะครับชื่อมันก็คือทีพินตัวทีพินเนี่ยจะเป็นตัวยิงเข้าไปใน หัวค้อนเพื่อ บังคับไม่ให้ สักหลาดมันแยกออกจากกัน หัวค้อนที่มาจาก โรงงานผลิตก็ดีนะครับหรือมาจากร้านที่นำเข้ามาจากโรงงานผลิตก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เจาะ เป็นรูมาให้ สาเหตุมาจากว่าเปียโนในปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ หลายรุ่น องศาในการเอียงของหัวค้อนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น เมื่อเราสั่งค้อนเนี่ยเราจะต้องบอกเขาด้วยว่าเราต้องการให้ค้อนเนี่ยมันเอียงที่องศาเท่าไหร่ แล้วก็ค้อนเราเนี่ย คีย์ที่หนึ่งถึงคีย์ที่เท่าไหร่เป็นเสียงเบส คีย์ที่เท่าไหร่เป็นเสียงกลาง และคีย์ที่เป็นเสียงแหลมเนี่ยเริ่มต้นคีย์ที่เท่าไหร่เพราะว่าเขาจะได้ตัดองศาการเอียงของหัวค้อนได้ถูกต้อง ถ้าเราไม่ได้บอกเขาว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้เขาก็จะส่งหัวค้อนที่ไม่มีการเจาะมาให้ ให้เรามาเจาะเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัวค้อนกัน นะครับ ก่อนอื่นเลยคุณต้องมีหัวค้อนก่อนนะครับหัวค้อนที่ต้องการเปลี่ยนสองคุณต้องมี หัวค้อนใหม่ นะครับหัวค้อนใหม่หัวค้อนใหม่เนี่ยคุณต้องเจาะมาเรียบร้อยแล้วต้องมี การเจาะมาเรียบร้อยแล้วถ้าคุณ สั่งมาแล้วไม่มีการเจาะเนี่ยคุณก็ต้องไปเจาะก่อน นะครับเดี๋ยววิธีการเจาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ คุณจะต้องมีอันนี้ก่อนต่อไปอย่างที่สำคัญที่สุดเลยคุณจะต้องมี ครีมความร้อน ครีมความร้อนเนี่ยนะครับเป็นครีมที่ จะช่วยทำให้คุณประหยัดเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับและคุณต้องมีสำหรับที่คุณจะเปลี่ยนหัวค้อนนะครับ ครีมความร้อนเนี่ย มันจะทำให้ กาว ที่อยู่บริเวณ นี้นะครับ เกิดการ ละลายเมื่อละลายเสร็จเราก็สามารถถอดหัวค้อนได้แต่ถ้าเราไม่มีครีมเนี่ยกาวบริเวณนี้มันจะไม่สามารถละลายได้ นะครับเวลาการใช้หัวค้อนเวลาการใช้ครีมความร้อนเนี่ยก็คือคุณต้องหนีบที่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็เปิดไฟ ทิ้งไว้สัก สิบวินาที ก็แล้วแต่ครีมความร้อนนะครับครีมความร้อนของบางรุ่นเนี่ยมันร้อนร้อนร้อนช้าคุณก็ต้องทิ้งไว้นานหน่อย ครีมความร้อนบางรุ่นเนี่ยมันร้อนเร็ว ถ้าคุณไม่รีบ ใช้นะครับมันก็จะไหม้บริเวณนี้ เนี่ยนะครับเป็นรอยไหม้อย่างนี้นะครับมันก็จะไหม้ มันก็จะไหม้บริเวณนี้ นั้นใช้ครีมความร้อนเป็นตัวละลายกาวนะครับวิธีการจับก็คือหนีบแบบนี้นะครับแล้วใช้มือตรงนี้นะครับจับบริเวณนี้ บิดบิดไปบิดมานะครับ อย่าบิดแรงนะครับค่อยๆบิด เนี่ยนะครับค่อยๆบิดไปบิดมา ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับเมื่อกาวมันละลายแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ เมื่อมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ทำความสะอาดอันนี้สักหน่อยหนึ่ง นะครับ เอาเศษกาวตัวนี้ออกออกไปนะครับ วิธีทำความสะอาดก็คือ ทำความสะอาดกาวเก่าออกไป อ่า เสร็จแล้วคุณก็ เอาหัวค้อนใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนเอานะครับ ลองใส่ดู มันโอเคไหม อ่า พอถ้ามันโอเคเสร็จแล้วเนี่ยอ่าพอมันใส่ได้แล้วเนี่ยคุณก็เอากาว ทาบริเวณนี้นะครับ คุณก็เอากาวทาบริเวณนี้ นะครับทาไม่ต้องเยอะนะครับทาเฉพาะขอบขอบนี้ ด้านในไม่ต้องทาด้านที่เป็นสันมันเนี่ยไม่ต้องทาทาเฉพาะที่รอบๆเนี่ยนะครับ เมื่อทาได้แล้วคุณก็ใส่เข้าไป อ่าพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ในเครื่องรีบเอาไปใส่ในเครื่องนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้กาวมันแห้งเพื่อคุณจะได้จัดองศาการเอียงของหัวค้อนได้ ถ้าคุณ ถ้าคุณใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณทิ้งไว้อย่างเงี้ย นะครับแล้วรอกาวแห้ง แล้วคุณถึงเอาไปใส่ในเครื่องเนี่ยบางทีหัวค้อนมันไม่ตรงกับร่องของการตีสายคุณก็ต้องเอาครีมความร้อนเนี่ยไปดัดสายไปดัดหัวค้อนอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าคุณ ทากาวแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วคุณรีบเอาไปใส่ในเครื่องนะครับแล้วคุณก็ไปดัด หน้าเครื่องแล้วก็รอให้กาวมันแห้ง มันก็จะไม่เสียเวลาในการใช้ครีมความร้อนอีกรอบหนึ่ง สำหรับการเปลี่ยนหัวค้อนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน ถ้าหัวค้อนมันมาแบบนี้ นะครับก็คือมันมีตัวบนกับตัวล่างมาด้วยวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันคุณก็ใช้ครีมความร้อนเนี่ยนะครับจับบริเวณนี้ อืมจากบริเวณนี้นะครับทิ้งเอาไว้สัก ระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วก็ค่อยๆหมุนปลายปลายก้านเนี่ยนะครับหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาสักพักหนึ่งกาวมันก็ จะละลายคุณก็เอาตัวนี้ออกมาได้ นะครับสำหรับการเปลี่ยนหัวค้อนก็ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้ สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการ เปลี่ยนอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ